วันนี้เราจะมาวาดรูปเจ้าเหมียวกำลังวิ่งกันนะคะ เป็นเจ้าเหมียวสีส้ม จะเริ่มด้วยการ วาดหัวเจ้าน้องเหมียวก่อนนะคะกลมๆโดยประมาณนี่แหละแล้วก็หู ตั้งหน่อย นะคะ ก็ จะมีดวงตากลมๆก็เว้นจมูกไว้นิดนึง แล้วก็ระบายสีเลยค่ะ อันนี้จะเป็นการใช้สีเทียนนะคะ สีเทียนหรือว่าสีชอล์กก็ได้ นี่ก็เป็นส่วนของลำตัว เจ้าเหมียวนะคะ ก็จะเป็นตรงนี้เป็นคออีกนิดนึงเป็นคอ แล้วก็ก้นเจ้าเหมียวโค้งมา ประมาณนะคะ ตัวนี้จะอ้วนหน่อย ตัวนี้กินเยอะ ระบายสีเลยค่ะ ระบายระบายระบาย แล้วก็ขีดต่อมาเลยค่ะ เป็นขาด้านที่อยู่ใกล้กับเรานะคะ ใกล้กับเรา อีกด้านหนึ่งก็ขีดต่อมาเลยค่ะ จะสั้นหน่อย สั้นหน่อยแล้วก็เล็กหน่อยนึง เป็นเหมือนจะมีกำลังวิ่งนะคะ แล้วก็ตรงก้นนูนๆตรงนี้นะคะ ก็มีขาด้านหนึ่งชี้ออกมา เป็นขาด้านที่อยู่ใกล้กับเรานะคะ ด้านที่อยู่ใกล้กับเรา แล้วเขาก็จะมีขาอีก ข้างนึงอยู่ใกล้กับเราอยู่ฝั่งโน้น ก็จะสั้นกว่าหน่อย แล้วก็ดูเล็กกว่าหน่อยนึงนะคะ ให้ดูมีมิติ เจ้าเหมียวนี้ก็จะมีหางยาวด้วยขึ้นมาเลยค่ะ มีหางยาว ใกล้จะเสร็จแล้ว ขอก้นหน่อย ขอก้นหน่อย เรามาตกแต่งอีกทีได้นะคะ เสร็จถึงตอนนี้ เราก็จะวาดตกแต่งด้วย สีดำนะคะ ลูกตา จมูกของแมว จมูกของแมว แล้วก็แบบตัวนี้ปลายหูจะมีสีเข้มหน่อยนะคะ ใส่สีดำไปนิดนึง ตรงปลายใส่สีดำไปนิดนึง ก็ปลายเท้า สงสัยแมวตัวนี้จะชื่อ เจ้าถุงเท้า มี สีดำๆที่ปลายเท้าด้วย ไม่เหมือนใคร แล้วก็ยังมีลายด้วย ลายเหมือนเสือด้วย นี่ใส่ลายเข้าไปหน่อยนึง ก็ตรงหางจะมี ใกล้จะเสร็จแล้ว เจ้าแมวตัวนี้มีเจ้าของด้วยค่ะ มีปลอกคอสีน้ำเงินด้วย ก็มีกระดิ่งด้วย กระดิ่งสีน้ำเงิน เอ๊ะ เจ้าแมวตัวนี้มันขาดอะไรไปอย่างนะ แน่นอน ยังไม่มีหนวดนี่เอง เจ้าแมวมีหนวดกี่เส้นดี สองเส้นดีไหม ตัวนี้มีสองเส้นละกัน สวยไหม เพิ่มอีกเส้นหนึ่งเป็นสามเส้นหน้าสวยกว่า สามเส้นสวยกว่า นี่ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็มาตกแต่ง อีกทีนึง ส่วนที่สีไม่พอ เติมเป็นขนปุยหน่อยนึง ปุกปุยปุกปุย